พี่น้อง สวัสดีทุกท่านทั่วโลกนะคะ Hello everyone, my dear friend around the world. Tonight I doing some small fish. เอาเว้าไปบ่เป็นละบาด มื้อนี้สิพามาเฮ็ดปลาซิวตากแห้งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เพราะว่าได้ปลาซิวมาหลาย บัดทีนี้แช่ตู้เย็นไว้หลายมื้อ มันก็เริ่มสิมีกลิ่นแล้ว ปีนี้บ่ทันได้เฮ็ดปลาแดกเด้อจ้า เดี๋ยวสิสั่งมาใหม่จั่งสิเฮ็ดปลาแดกเนาะ ถ้าเฮ็ดปลาแดกนี่ยายฉิมสิพามาเบิ่งสูตรปลาแดกยายฉิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เฮ็ดตากแห้งไว้ซะก่อนนะคะ เก็บไว้ได้โดนเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ นี่ อันนี้ไปตากมาแล้วนี่ 2 มื้อที่แล้วบ่มีแดดนะคะ แต่ว่ามันมีลมเนาะ มันก็แห้งอยู่จ้ะ แห้งดีด้วย แห้งกำลังดี ยายฉิมก็เก็บมาเข้าบ้านแล้วก็เอาอันใหม่ไปตากเด้บัดนี้ อันนี้อยู่ประมาณนี้ น่าจะเป็นกิโลหนึ่งพี่น้อง รสชาติปลาซิวฟินแลนด์นี่ก็คล้ายๆ กับปลาซิวบ้านเฮาเด้อค่ะ คือกัน รสชาติคล้ายๆ กัน เดี๋ยวจะลองเอามาปั่นแล้วก็เฮ็ดทอดมันปลาเบิ่งเด้อค่ะ ใส่ผสมกับหมูมันเนาะ รอบหน้าเดี๋ยวยายฉิมสิลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ทอดปลาซิว เขาเอิ้นว่าทอดปลาซิว เฮ็ดปลาซิว เฮ็ดทอดมันปลา ถ้ามันเฮ็ดลูกชิ้นได้นี่ ยายฉิมจะไปสั่งมานะคะ ไปสั่งมาเพิ่ม รอบที่แล้วสั่งมา 5 กิโล รอบหน้าสิสั่ง 10 กิโลเลยค่ะ เอามาไว้ถ้าเฮ็ดลูกชิ้นกับทอดมันปลานะคะ มีความรู้สึกว่าเนื้อปลามัน เฮาได้กินเทิงก้างเทิงไอ้นี่มันมีอะ เขาเอิ้นว่ามันมีแคลเซียมในโตพี่น้อง ก็เลยยายฉิมก็สิเลยสิไปสั่งมาไว้ แล้วก็เฮ็ดปลาแดกนำพี่น้อง สิลองเฮ็ดปลาจ่อมเบิ่งเด้อจ้ะ เฮ็ดปลาจ่อม เดี๋ยวต้องถามสูตรไทบ้านเฮาว่า เฮ็ดปลาจ่อมปลาซิวแบบใด ยายฉิมอยากเฮ็ดปลาจ่อมกิน แต่มันเสียอย่างเดียวคือเครื่องปรุงทั้งหลาย ขิง ข่า ตะไคร้นี่มันก็หายากเนาะ เพราะว่ายายฉิมเอามาแต่บ้านนี่ส่วนมากสิเป็นตะไคร้แห้ง ข่าแห้ง ใบมะกรูดแห้งประมาณนี้นะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนแลงๆ ตอนนี้อยู่ฟินแลนด์ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วเด้อพี่น้อง ยายฉิมเพิ่งเลิกงานมาจ้ะ เข้างานกะบ่าย อันนี้ปลาเป็นปลาซิวนะคะ ยายฉิมจะลองเฮ็ดแบบสูตรแปลกๆ รสชาติแปลกๆ เบิ่ง หมายถึงว่าบ่ได้ใส่เกลืออย่างเดียวไง ใส่อย่างอื่นไปนำ อันนี้ก็ใส่เกลือหมักนะคะพี่น้อง แต่ก่อนก็บ่รู้นะ ฝรั่งเขาเอิ้นปลาแองโชวีพะนะ ปลาแองโชวีฝรั่งนี่ก็คือปลาหมักเกลือ หมักคืนเดียว เอามากินกับอันนี้เสย กินกับขนมปังได้เสย พ่อปู่ยายฉิมเฮ็ดให้เบิ่ง ยายฉิมก็เลยว่า เอ้า เขาเฮ็ดปลาแองโชวีแบบนี้บ่ ก็คือปลาหมักเกลือ <laughs> ข้อยก็นึกว่า โอ้ย ปลาแดกฝรั่งสูเอ้ยเนาะ เฮ็ดง่ายกะด้อ หมักเกลือคืนเดียวนะคะ อย่างสมมุติว่าปลาแซลมอนที่เขาขายอยู่นำห้างแบบราคาแพงๆ น่ะพี่น้อง หมักเกลือเค็มๆ น่ะ เฮ็ดง่ายมาก เลโอ เบโอ ชื่อเจ้าชื่อว่าจั่งใดนี่ เว้าเขียนภาษาไทยดู จะว่าทักทายนั่น <laughs> ข้อยอ่านชื่อเจ้าบ่ออก ใช่ ศักดิ์ กับอันเลโอ เอา เอิ้นเจ้าเลโอเด้อพี่น้อง คันอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ มื้อนี้สิเฮ็ดปลาซิวเด้ ปลาซิวตากแดด ตากแห้ง อันใส่รสดีแล้วก็สิใส่ชูรสนำเด้อพี่น้อง อันเที่ยวก่อนนี่บ่ได้ใส่ชูรสนะจ๊ะ ใส่แต่รสดีกับเกลือ ตาก ช่วงนี้อันรู้สึกว่าหิมะมันก็ยังตกอยู่ แต่ว่าอากาศมันเย็นมันก็แห้งอยู่คือกันพี่น้อง บ่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องตากแดดอย่างเดียว ถ้าตากแดดนี่คือมื้อเดียวก็เก็บได้แล้ว ยายฉิมสิใส่อันเครื่องปรุง เขาเอิ้นอิหยังนี่ กระเทียมกับหอม อโรมาแม่มเค็ม บ่เอา เค็ม ใส่พริกไทยขาวดีกว่าจ้ะ ยายฉิมเป็นคนมักกินผักพริกไทยขาวแบบว่าสมุนไพรน่ะ เฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง มันบ่ได้มีสูตรตายโตดอกจ้ะ เพียงแต่ว่าแซ่บไผแซ่บมันเนาะ โอ้ย หอมแท้ล่ะจ้ะ ใส่อันพริกไทยขาวนี่หอม หอมเด้อจ้ะ บ่เหม็น นี่จ้ะ ปลาซิว ปลาซิวฟินแลนด์นี่จะเป็นคล้ายๆ กับปลาซิวบ้านเฮาแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะโตใหญ่กว่าเนาะ เขาเอิ้นอิหยังก่อ small fish เอาไปตาก ตากลมนะจ๊ะ ตากลมไว้นอกบ้าน ถ้าบ่ตากมันก็เก็บได้บ่โดนพี่น้อง สิเก็บใส่ช่องฟรีซอย่างเดียวก็ ช่องฟรีซมันก็เต็มเนาะ เราก็เลยแบบว่ามัก ยายฉิมเป็นคนมักกินปลาแดดเดียวทอด จั่งปลาหลดก็ไปเอามาจากเมืองไทยบ้านเรา เอามาไว้ถ้าทอดกินกับข้าวเหนียวนะคะ เวลาเรากินตำแครอทหรือว่าส้มตำอิหยังต่างๆ นี่ ได้มีปลาแห้งทอดกรอบ มันผันแซ่บเด้บัดนี้พี่น้อง แล้วช่วงเข้าป่าเก็บหมากไม้ป่าขายนี่ ยายฉิมก็สิห่อข้าวเหนียวกับปลาทอดนี่ล่ะค่ะไปกิน มันง่ายดี แล้วก็มีแจ่วเด้อจ้ะพี่น้อง แจ่วปลาแดก ปลาแดกบอง แจ่วปลาแดกบองเฮ็ดเอาเองค่ะ Thank you, my friend. If you Thai, can you writing your name in Thai? But I โอ้ย เอ็ดตะ พี่น้องเอ้ย พริกไทย พริกไทยขึ้นจมูก จามมาแล้วบาดนี้ ฉุนพริกไทยค่ะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้ยังบ่ทันได้มีอันแมลงหวอกแมลงวัน เฮาก็เอาไปตากแบบนี้ได้เลยนะคะ จริงๆ แล้วบ่ได้ อันจามเมื่อกี้บ่ได้เป็นเกี่ยวกับว่าพริกไทยดอกพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเย็น ย่างออกไปหลังบ้านนี่ก็ กลับเข้ามาก็สิเป็นประมาณนี้ หาดหาดทักทายว่าซั่น ขอบคุณนะคะ 11 ล้านดวงใจนะคะ Thank you everyone. Thank you FC around the world come to join my evening. อันนี้คือเฮาคลุกเรียบร้อยแล้วก็จะหมักไว้นิดนึง ยายฉิมจะบ่ใส่เกลือหลายนะคะ เพราะว่าปลาน้อยนี่ถ้าใส่หลายมันเค็มจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปตากกันหลังบ้าน เดี๋ยวให้มาเบิ่งว่าไอ้ที่ตากไว้ 2 มื้อ 2 มื้อที่แล้วที่มันบ่มีแดดนะคะ แต่ว่ามันมีแต่ลม แต่ว่ามันก็แห้งอยู่จ้ะ นี่แห้งดีเลย ทอดกรอบๆ นี่จ้ะ อันนี้บ่กรอบปานใดนะคะ แต่ว่าก็เก็บเข้าบ้านแล้ว เพราะว่าสิเอาอันของใหม่ไปตาก ทอดเนย มื้อนั้นทอดเนยก็แซ่บนะคะพี่น้องจ๋า ทอดเนยนี่หอมมากเลย หอมอย่างแซ่บด้วย ล้างมือก่อนแป๊บหนึ่งจ้ะ เพราะว่ามันเหม็นปลา ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทั่วโลกนะคะ Thank you, my friend around the world, for supporting and joining my channel today. อันนี้เป็นปลาเค็มนะคะ Suolakala.
Pieni, pieni kalaa. Kuivitus. ขอบคุณ 5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็สิเอาไปตากกันนะคะ ตากนอกบ้านเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่ง ก็ออกไปนอกบ้านก็เพื่อนบ้านก็สิมาส่องว่ายายบ้านเฮียนบ้านนี้มันเฮ็ดหยังน้อ ก็สิว่า เข้าๆ ออกๆ พี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวเราก็สิทอดปลา ทอดปลาซิว เดี๋ยวเอานี่ออกไปก่อน เดี๋ยวยายฉิมก็สิทอดปลาซิว <coughs> ตั้งไฟก่อนเด้อพี่น้อง มาทอด ทอดกินมื้อแลงนี่ล่ะ เดี๋ยวสิทอดปลาซิวกินมื้อแลงนี่ล่ะ เปิดไฟแล้วนะคะ กระทะนู่น เขาเรียกว่าทอดปลาซิวนะคะ โอ้ย เป็นหวัดค่ะ ทอดปลาซิวกินกับปลาแดกบอง กินกับข้าวสวยนะคะ ไม่มีข้าวเหนียว บ่มีข้าวเหนียว มื้อนี้กินข้าวสวย สงสัยมื้อนี้สิมีแต่อันแขกฝรั่งเด้นี่ พากันมาตบมือแปะๆ Thank you, my friend, for joining and supporting. Don't forget to leave the message and comment and โอ้ comment <laughs> กับ message มันอันเดียวกันนี่หว่า And subscribe at my channel. If you have your own channel, so leave comment in my video clip. I will go visit your channel also. ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็แชร์ประสบการณ์ แต่ว่าเราก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเนาะ ภาษาอังกฤษบางคำมันเว้าบ่ถูก ก็เลยต้องเป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องจ๋า ก็เบิ่งเอาแล้วกัน ตอนนี้ก็สิทอดนะคะ Paistetaan sitten. Thank you, 4 miljoonaa ja สามไลค์ สามเลิฟนะคะ <laughs> 3 ล้านดวงใจ สามไลค์ สามเลิฟ กดไลค์ให้แน่เด้อ กดไลค์ให้แน่เด้อ พี่น้องจ๋า ตอกบัตรให้แน่ เห็นเขาเจ้าสะสมไลค์กัน ยายฉิมก็ว่า มันมีความสำคัญอันใดเหรอ ซั่นเด้ Good work, Ponic. Thank you, my friend. Thank you for joining and supporting. I will go to your channel, but don't forget to leave the message in my video clip. I not forget if you leave the message, but after live stream, maybe I forget. That's why I tell you leave the message in my video clip, just short video, something like that. Because I would like to go visit your channel also. I give you the blue ticket. No need. Now, Lucy, thank you, my friend, to join and supporting. I just got back from work. Then I do cooking. Evening dinner food. Paistetaan kalaa. Thank you so much for supporting, my friend. You always come supporting when you have time, but I work a lot. I sometimes somehow don't have time, but I go visit when I have time. นั่นนี่ เบิ่งเอาพี่น้อง อุ้ย It's very, very look good. อันนี้เราไม่ต้องทอดนานเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าทอดนานมันกรอบเกิน มันก็จะแข็งไง อันนี้ยายฉิมใส่ตอนที่น้ำมันมันยังไม่ร้อนนะคะ เดี๋ยวจะขอใส่จานแบบ รองกระดาษนิดนึงนะคะ รองกระดาษ จะไม่ทอดเยอะนะคะ เพราะว่าเรามีกับข้าวเก่าของเราอยู่แล้ว เปิดเครื่องดูดอากาศก่อนนิดนึง อันนี้เราจะเก็บไว้ใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ช่องแช่แข็งไว้ก็ได้นะ เพราะว่าเราอบตากแห้งแล้ว นี่ทอดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าคริสปี้นิดนึงนะคะ จะทานเล่นก็ได้ จะทานกับข้าวก็ได้นะคะ ถ้าทำเค็มก็ต้องทานกับข้าวแหละ แต่ว่าอันสิแนะนำว่าให้กินกับขนมเส้นเด้อพี่น้อง คือคนใต้เพิ่นเอาอันมากินกับขนมเส้นเป็นเครื่องเคียงขนมเส้นนะ นี่แบบนี้เลย เวลาเราไปทานอาหารใต้หรือว่าไปกินขนมจีนใต้นี่เขาจะมีปลาแห้งนะคะ เป็นเครื่องเคียง อันนี้ไฟแรงแล้วเราก็ทอดแค่นี้พอ ปิดไฟแล้วเด้อค่ะ ทอด ถ้าเกิดว่าไฟมันร้อนแล้วยายฉิมก็สิปิดไฟแล้วก็จะคั่วแบบนี้ <coughs> คั่วแบบนี้คลุกเอาแบบนี้ I am thinking about making video, but I have not made video yet. Okay, you just put a little bit like a short video, something like a flower, beauty, nature, beauty flower, beauty something. Don't have to make long video. You just make video, short, short video is okay for the beginning. But if you interested in YouTube, you just go visit another channel and look what they are doing. Then you just maybe you get some. I am very talented. Thank you, my friend. But I try. I do is just like what I am, who I am. I doing just like this, joying, cooking food or talking with friends, say hi, talk about the day, what happened, what I am doing. I think it's easy because if you think too much how to make video clip or something like that, is maybe is make you crazy. But you just think yourself what you would like to show or introduce your area, on if they have something interesting you love or you like them, you would like to show to the world or people see another way. That is, I think is enough. Don't have to be perfect or the best, but just do about who you are. When you learn more, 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 then you just building. I think you building your channel is better after, but the beginning, just be yourself. I am be myself on alone right now because I still didn't have time too much, but I would like to join with my people, my friend. I would like to show them about my life, sometimes what I eat, what I am doing, how beautiful, natural or something like that. That's why. And when you talk with people, you just be normal, be yourself. If they like you, they will come visit you. Like that, just like that, right, Lucy? Be yourself, do what you love to do. You love beauty, you like some like that. You just doing that. In Finland, in my town, they in the summer time they have a lot of beautiful forest, beautiful mushroom. I love to watch the video they picking mushroom before, and I thinking in my town I picking a lot mushroom. Why I don't do video clip same like them? Then I get video from the mushroom picking. I starting doing YouTube on my channel, and I have supporting from my friend a lot. Many time I just thought what I gonna do. I just feel lost what I gonna do next, but I have my friend come to support. They telling me just doing, be yourself, what you Doing I when I in the winter time I sitting in the house when I have free time I doing a lot crochet. Then when I doing, I just would like to show the people how beautiful the crochet what I did. Then I start again from friend who come to support and tell me, don't give up, don't give up, do you don't have to do perfect or the best, but you do just what who you are, what you would like to show, something like that. Then I become <laughs> I become now. <laughs> Don't think too much. Don't have to care about if someone they not like you, they comment is bad. Just let it go. Let it go. Many many channel on the same problem, but how you think how much people they like you, they love you. Just keep on that. But some little little people they just would like to have fun and writing as bad word or something like that. Don't worry, just let it go. That keeping you go on. I think doing YouTube is very fun for me. <laughs> I have friend, you know, in <sighs> I far from my country. I not have a lot of friend, Thai friend. I would like to speak in Thai language with my friend. When I doing YouTube, I got a lot of Thai friend. And when I just feel lonely, I doing live stream and talking, talking, talking with friend. It's make me feel happy, and I have friend, some many friends to talking with and doing with, enjoying with, you know. That the best thing of the YouTube what I doing.
I don't know, so some people, they just think too much. Don't think too much. Do and introduce. Who love to watch your video clip, they come, but if they don't like, they just pass by. Is that okay for me? I don't mind, because I don't do the video clip is not perfect. I know that, but when I go live stream, I just have fun and talking with. When I go to forest, somehow I do live stream also because I scaring be alone in the forest. But when I do live stream, I talk, I talk, I talk. It seems like I have someone with me like this. It make me feel comfortable and can be alone in the forest. And I kind of talking a lot. <laughs> I think it's talking like a stupid thing, but who I am. Okay, I am not now cooking ready. I gonna go eat, and thank you for this evening. See you the next time, next live stream when I have time. See you, my friend, and good evening. Sweet dream, everyone. Moi moi. Finish say bye bye. Moi moi. Goodbye, my friend. See you next live stream. Thank you. Bye bye. ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อพี่น้อง อึ๊บ